เลขกับอาชีพนะ ก็เลขหนึ่งเนี่ยก็เด่นเรื่องข้าราชการ นะกิจการส่วนตัวพนักงานรัฐวิสาหกิจเกี่ยวข้องกับยศตำแหน่งยศตำแหน่งไฟฟ้าพลังงานนะครับอ่าเพชรพลอย อะไรที่มีแสงสว่างแวววาวประมูลวิ่งเต้นอะไรเงี้ยเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งนี้เด่นเรื่องเกียรติยศ เลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เด่นเรื่องเกียรติยศเด่นเรื่องชื่อเสียงเด่นเรื่องเครดิต เด่นเรื่องความมุ่งมั่น เด่นเรื่องความมุ่งมั่นเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าการที่เรา วางแผนมองการไกลก็ได้เลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ จะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีอ่ะ นี่คือเลขหนึ่งนะครับ ถ้าดวงเราเลขหนึ่งดีเราเอาเลขหนึ่งมาใช้เนี่ยเลขหนึ่งเสริมเรื่องยศ อ่าถ้าเอาความหมายสั้นๆเป็นข้าราชการการเมืองก็ได้นะครับ เลขหนึ่งก็อยู่ในดาราก็ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ใช้เลขหนึ่งได้เลขหนึ่งดีนะครับ อ่าส่วนเลขสองอาชีพที่เหมาะกับเลขสองคือผู้หญิงเด็กเสื้อผ้าอาหารการต่างประเทศ อะไรที่เกี่ยวข้องกับติดต่อทางไกลการเดินทางรถลายานพาหนะการ service ต่างๆการให้บริการต่างๆนะครับรวมถึงกระทั่งเป็นนักบินก็ได้ถ่ายรูปก็ได้เลขสองนี้คุมครอบคลุมค่อนข้างเยอะ นักถ่ายรูปเก่งๆสถาปนิกเก่งๆก็ใช้พวกสองเก้าเก้าสองได้สองเก้าเก้าสองถ่ายรูปเก่งออกแบบเก่งเป็นสถาปนิกที่เก่งอย่างนี้เป็นต้นเลขสองเนี่ยจะถ้าทำอาชีพ อะไรที่เป็น เสื้อผ้าอาหาร บริการ ดีมากๆมีเสน่ห์คนเลขสองเด่นในตัวมีเสน่ห์มีจริตจักร้านมารยามีความอ่อนโยนนุ่มนวลอ่ามีความที่จะเป็นมิตรกับคนทั่วไปนี่คือเลขสองนะครับเลขสองก็ ถ้าเราเลขสองดีเลขสองเด่นเราดึงมาใช้ก็เป็นเรื่องเสน่ห์ด้วยนะครับเป็นเรื่องเสน่ห์ด้วยถ้าเลขสองไม่ค่อยดีก็จะขี้งอน คนไหนเลขสองเสียจะขี้งอนขี้น้อยใจ แล้วก็จะแข็งกระด้างเอาใจคนไม่เป็นความตรงมันก็จะเป็นนิยามที่ตรงข้ามกับเลขสองไปนะครับอย่างเลขสองเนี่ยก็เหมาะกับ ถ้าถ้าเราขายอาหารก็เลขสองก็ได้เลขสองก็จะเป็นอะไรที่เป็นอาหารที่เป็นน้ำน้ำ ขายน้ำชงขายอะไรที่เป็นก๋วยเตี๋ยวขายอะไรที่เป็นน้ำน้ำก็โจ๊กเจอก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับจริงๆเลขสองนี้นิยามเขาครอบคลุมค่อนข้างเยอะ เนี่ยทำทัวร์ก็ได้แต่ทำทัวร์ตอนนี้โควิดเนี่ยก็เหนื่อยหมดทุกที่นะครับทัวร์เนี่ยครับ อ่า ส่วนอันต่อไปเป็นเลขสาม เลขสามนี่คือดาวอังคารดาวอังคารคืออะไรดาวนักรบนักรบ ดาวอังคารคุมอะไรบ้างโลหะนักรบต้องใช้โลหะเก่งดาวอังคารดีดาวอังคารเด่นใช้มือใช้เท้าเก่ง วาดเก่งเขียนเก่งแล้วก็จับอายุอาวุธยุทโธปกรณ์เก่งเก่งคอมพิวเตอร์เก่งการพิมพ์เก่งอะไรพวกนี้คือเลขสามเลขสามก็คือโลหะ จักรกล คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ตำรวจทหารช่างฝีมือต่างๆช่างฝีมือต่างๆที่พวกต้องใช้มือพวกเกี่ยวข้องกับแกะสลักก็ได้ เกี่ยวข้องกับช่างที่เป็นไม้เกี่ยวข้องกับ หมอฟันก็ได้ที่ต้องใช้มือเยอะๆศัลยแพทย์ก็ได้ที่ต้องผ่าตัดหัวใจผ่าตัดอะไรที่เลขสามดีเลขสามเด่นในมือนิ่งเลยมือดีเลยมือเทพเลยนะครับหรือ จะเป็นเกี่ยวข้องกับพัสดีอะไรเงี้ยเขาว่าเลขสามจริงๆคือดาวอังคารดาวอังคารมันเกี่ยวข้องกับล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 บราค่าฟันนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับยานพาหนะก็ได้ครับว่ายานพาหนะก็คือโลหะ อ่าเลขสองก็ยานพาหนะเลขสามก็ยานพาหนะ แต่มีความต่างกันนะครับมีความต่างกันของดีเทลด้วยนะครับเลขสามก็คือเป็นงานงานเสี่ยงภัยต่างๆคืองานท้าทาย งานท้าทายนักดับเพลิงก็งานท้าทายหรือว่าจะไปอยู่มูลนิธิก็ ก็งานท้าทายงานที่ผจญภัยเสี่ยงภัยนะครับปีนตึกเช็ดกระจกก็งานท้าทายนะเลขสามก็คืองานท้าทายหน่อยนะครับส่วนเลขสี่ ใครที่เลขสี่ดีเลขสี่เด่นนะครับก็ทำเกี่ยวเก่งข้องเกี่ยวข้องกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะโฆษณาเก่งพูดเก่งเขียนเก่ง อ่าคอมพิวเตอร์มือถือติดต่อเจรจาสื่อสารมวลชนกฎหมายทนายความนักพูดนักเขียน ตลาดหุ้นนี่ตลาดหุ้นประกัน แปลภาษาบัญชีครูอาจารย์โรงเรียนนะครับเลขสี่เนี่ยเป็นเลขเกี่ยวข้องกับสติปัญญาเลขสี่เนี่ยเกี่ยวข้องกับอักษรด้วย คนที่เลขสี่ดีนะคืออักษรจะดีอักษรจะเด่น จะเก่งเรื่องอักษรนะครับเขาจะ พูดเก่งเขียนเก่งเถียงเก่งนะครับเลขสี่ดีๆนี่จะไม่ตกยุคทันสมัยอยู่ตลอดเลยจะเก่งคอมพิวเตอร์เก่งมือถือนะ ถ้าสมมุติเราต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับขายออนไลน์อย่างเงี้ยฮะถ้าเลขสี่เลขสี่ดีเลขสี่เด่นก็เอาเลขสี่มาใช้ด้วยก็ได้เลขสี่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเก่ง เรื่องเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขห้านะครับ เลขห้าคืออะไรเลขห้าคือนักบริหาร เลขห้าคือครูบาอาจารย์ เลขห้าคือผู้พิพากษาตุลาการเลขห้าคือแพทย์ เลขห้าคือวิชาการหนังสือด็อกเตอร์ ผู้ทรงความรู้ผู้ทรงแก่เรียนนะครับมูลนิธิยารักษาโรคการบุญการกุศลทุกชนิด สังฆภัณฑ์โหราจารย์และนักบวช ใช้เลขห้าดีใช้เลขห้าเด่น เลขห้าเนี่ยเป็นคนจะให้ความเคารพเกรงขาม เลขห้านี่มีบารมีในตัวเลขห้าคือดาวพฤหัส พฤหัสคืออะไรพฤหัสคือครูบาอาจารย์เขา อ่าพฤหัสก็คือคนที่มีความรู้ในตัวสูงเลขห้าดีเลขห้าเด่นสมาธิดี จิตค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเงียบกว่าคนอื่นเขาเลขห้าไม่ดีเลขห้าไม่เด่นจะฟุ้งซ่านกว่าคนอื่นเขานะครับเลขห้าดีเลขห้าเด่นเนี่ยก็ทำเกี่ยวข้องกับ อ่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคดีมาก นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรก็ดีมาก สมมติเราขายอาหารแล้วขายอะไรที่มันเป็นสมุนไพรอาหารเสริมที่เป็นเกี่ยวข้องสมุนไพรก็เลขห้าก็ดีมากเลขห้าคือยารักษาโรคด้วยนะครับ คนที่ใช้เลขห้าเนี่ยจะเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับความปล่อยวางความใจเย็นความสบายใจ นะเลขห้าคือสมาธิเลขสี่คือสติ เลขห้าเนี่ยก็จะเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นผู้บริหาร ก็มีบารมีไงนิ่งๆไงอ่าคิดอ่านอะไรแล้วก็มีความรู้ในตัวสูงอ่าเป็น ซี อี โอ ดีบริหารอะไรเก่งเป็นโค้ชได้สอนคนได้ไงสอนคนเก่งเป็นครูบาอาจารย์คนได้ เป็นผู้พิพากษาได้เพราะอ่านหนังสือดุอ่านหนังสือเก่งเลขห้าดีๆเลขห้าเด่นๆเนี่ยอ่านหนังสือดุเป็นแพทย์ได้เป็นวิชาการได้ต่างๆนะครับส่วนเลขหก เลขหกเนี่ยจะเป็นเลขเกี่ยวข้องกับ อะไรที่มันโลกโลกอ่ะฟุ่มเฟือยบันเทิง entertain ศิลปะ ความสวยความงามการเงินอ่าการลงทุนธนาคารเครื่องสำอางเครื่องประดับอาหารการกินก็ได้แต่ต้องเป็นอาหารแพงนะ เลขหกเนี่ยเหมาะกับการทำอะไรแพงๆเลขหกทำอะไรก็ฟุ่มเฟือย ถ้ามีเลขหกมาเกี่ยวข้องในดวงชะตาเนี่ยอย่าไปทำของถูก ให้ทำของพรีเมียมให้ทำของแพง หรือว่าถ้าทำเกี่ยวข้องกับอาหารก็อาหารแพงเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าแพง อย่างนี้เป็นต้นแล้วทำจะจะรุ่งส่วนเลขเจ็ดเลขเจ็ดเนี่ยเหมาะกับการค้าขายแบบขายส่ง แบบแบบแม่ค้าขายปลีกก็คือเลขเจ็ดเนี่ยจะขายจำนวนเยอะๆซื้อมาขายไปจำนวนเยอะๆกำไรติดปลายนวมเลขหกเนี่ยจะกำไรค่อนข้างเยอะเลขเจ็ดเนี่ยจะกำไรน้อยแต่โวลุ่มเยอะอ่ามันมีความต่างกันดังนี้ ส่วนเลขเจ็ดเนี่ยเหมาะมากกับที่ดินคนไหนทำอสังหาริมทรัพย์เหมาะกับเลขเจ็ดคนไหนทำก่อสร้างเหมาะกับเลขเจ็ดคนไหนทำการเกษตรเพาะปลูกเหมาะกับเลขเจ็ดเพราะอะไรเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่อดทนรอคอยได้เป็นอย่างดี จะเป็นคนที่ ทำปีนี้ปลูกทุเรียนปีนี้รออีก สาม สี่ ห้า ปีข้างหน้าเก็บผลก็ได้ เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขที่ต้องอดทนรอคอยช้านิดนึงก็เหมาะกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน พัฒนาอสังหามันไม่ได้จบในวันเดียวอยู่แล้วมันต้องรอเวลาอย่างนี้เป็นต้นเลขเจ็ดเนี่ยยังเหมาะกับการขายหินขายขายแร่ธาตุต่างๆทรัพยากรธรณีต่างๆใครที่เลขเจ็ดดีเลขเจ็ดเด่นเนี่ยนะที่ดินจะดีนะครับหลายคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่มีพวกเลขเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดอะไรเงี้ยเคยเห็นก็เป็นลงเป็นเหมืองแร่ทำเหมืองแร่แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะต้องเครียดนิดหนึ่งเพราะตามสไตล์ของเลขเจ็ดคือมันจะเป็นเลขที่จริงจัง ไม่มีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทุกเรื่องนะครับแล้วก็เลขเจ็ดเนี่ยขายเกี่ยวข้องกับของมือสองก็ดี ขายขายมือของเก่าของโบราณและเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่มีความละเอียดมาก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 ๆจุกจิกจุกจิกด้วยอ่าเลขเจ็ดเนี่ย ถ้าเบอร์มีเลขเจ็ดนะเขาจะเป็นคนละเอียด แต่ถ้าเจ็ดหลายๆตัวก็จะจู้จี้จู้จี้ละเอียดเกินไปนะครับ เลขแปดผมข้ามไปนะเลขแปดผมไม่สอน ไม่อยากสอน <laughs> ว่าเลขแปดคืออะไรนะไม่อยากให้ใช้ ใช้แล้วมันดีทางเทาดีทางอบายมุขก็เลยตัดออกไปเลยนะอบายมุขทำขึ้นก็ขาดทุน ได้เงินเพราะอบายมุขเนี้ยมันขาดทุนเลขแปดให้คุณด้านอำนาจอย่างเดียวก็เลยไม่ก็เลยข้ามไปเลขแปดเลยไม่สอนนะถ้าสอนไปเดี๋ยวไม่ดีนะครับส่วนเลขเก้านะเลขเก้าคือพระเกศ เลขเก้าเนี่ยเป็นวิญญาณธาตุนะเลขเก้านี่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารทางไกลเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่น นะนำเข้าส่งออกก็ได้ ของเก่าของโบราณก็ได้พระเครื่องของขลังหมอดูจิตวิญญาณโหราศาสตร์โหราจารย์พระภิกษุอะไรอย่างเงี้ยใช้เลขเก้าดีใช้เลขเก้าเด่น ตัวผมเองเนี่ยเบอร์ในเบอร์นี่มีเลขเก้าอยู่ห้าตัวนะก็จะเด่นเรื่องเกี่ยวข้องกับหมอดูเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับเซนส์ลางสังหรณ์ต่างๆทำบุญทำกุศลต่างๆนะเลขเก้าเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นต้นก็อย่างเบอร์เลขเก้าเยอะๆเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนใช้ได้แต่ว่าอย่างผมนี่ทำบุญตลอดอยู่แล้วแล้วก็มีมูลนิธิด้วยก็จะทำมูลนิธิตลอดก็อย่างเงี้ยเป็นข้อยกเว้นที่ทำได้นะถ้าเป็นคนอื่นก็ ก็ใช้เลขเก้าห้าตัวอย่างผมไม่ได้ใช้แล้วไม่ขึ้นนะครับวันนี้ก็เรื่องอาชีพก็จะประมาณนี้จะอธิบายให้ฟังประมาณนี้นะครับ